เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์จ้านะคะ วันนี้อยู่โกดังสามเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็ขอเอาใจ เอฟ ซี คนอยากได้รถกระบะสี่ประตูอา Prerunner นะคะ เกียร์ออโต้สำหรับ Toyota Vigo Champ นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ สภาพรถสวยมากนะคะ อันนี้เป็นรถเกรด A สภาพเดิมๆโรงงานจริงๆ รวมไปถึงภายนอกภายในนะคะ ไม่ใช่จะเป็นล้อแม็กนะคะ ตัวเบาะพวงมาลัยนะคะวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อันนี้คือของเดิมทั้งหมดเลย ตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ เกียร์ออโต้ ราคานะคะอยู่เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิม เชื้อเพลิงดีเซลค่ะ คันนี้สีดำๆเดิมๆโรงงาน สีเดิมแท้จากอ่าโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมนะคะ ความสวยความเดิมของคันนี้นะคะ ว่า น่าสนใจขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาดูเลยนะคะ ตัวนี้นะคะโครงสร้างด้านหน้านะคะ ของเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะคะ มากับไฟฮาโลเจนนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมนะคะ ติดนะคะตั้งนะคะกรอบกันชนนะคะ มาให้เป็นสีโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆลงตัว แล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้ทะเบียนนี้นะคะ เป็นทะเบียนกไก่ชอชิงนะคะ แปดหกห้าสี่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งรอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพค่ะนะคะ ต้อง ถ้าคันไหนที่เป็นทะเบียนต่างจังหวัดมานะคะ คันที่ตั้งขายที่เพชรยนต์ต้องรอโอนย้ายเป็นทะเบียนกรุงเทพทุกคันนะคะ กระจังหน้าสีรมดำของเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ ของแท้สภาพรถสวยมากนะคะ เอฟ ซี คนไหนอยากได้รถตัวยกสูงแล้วก็เกียร์ออโต้สีดำที่เป็นสเปคหรือว่าถูกโฉลกกับใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็กำลังมองหาแต่ยังไม่เจอรถที่ถูกใจ ยังรถสวยสภาพไม่โดนนะคะ คันนี้ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูแล้วเนาะ เอฟ ซี คนไหนอยากได้จริงๆนะคะ เห็นแล้วนะคะ อยากสนใจจริงๆก็โทรมานะคะ จองจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดนะคะ คุยกับจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ สภาพเท่าที่เห็นเลยนะคะ ตรงที่โช้คนะคะ หรือว่าในส่วนตัวของล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นแม็กอัลลอยดุมตรงกลางโลโก้โตโยต้านะคะ พร้อมกับสกรูหกรูนะคะ ได้นะคะ ในยางคันนี้นะคะ ได้ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ดอกยางนะคะยางใหม่ๆอยู่เลยนะคะยางปี สองพันสิบแปด นะ ดอกยางนะคะ ยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ แน่นๆนะคะ หนึบๆอยู่เลยนะคะ ดอกยางค่อนข้างจะลึกนะคะ ใช้อีกได้หลายปีนะคะ แล้วก็ได้ยางของดันลอปด้วยนะคะ สัญลักษณ์ด้านข้างนะคะ Hilux วี เอ็น Turbo อยู่ครบ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยว แล้วก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ บันไดทางขึ้นยังอยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบทั้งหมดที่จับเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะ ส่วนฟิล์มนะคะ คันนี้ยังไม่ติดให้ใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าติดให้นะคะ ดูแลให้เลยอยากได้ฟิล์มขนาดเท่าไหร่นะคะ สามารถแจ้งน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ ติดตั้งให้น้องจ๊ะจ๋าไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับฟิล์มนะคะ น้องจ๊ะจ๋าติดให้ฟรี ลูกค้าที่มาเช่าซื้อกับน้องจ๊ะจ๋าก็จะได้รถไปใช้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ นั่นเองนะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะ ในส่วนที่ตัวถังนะคะ น้ำมันนะคะ ก็ติดโครเมียมนะคะ พร้อมโลโก้แชมป์คำว่า Hilux Vigo นะคะ ส่วน คัสซีนะคะ ลูกค้าสังเกตเห็นเลยว่าให้ดูนะคะว่ารถเนี่ยก็คือของเดิมจะไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงมานะคะ ในส่วนของล้อแม็กก็เป็นแม็กอลลอยนะคะ สังเกตแม็กทั้งสี่ล้อเนี่ยจะสภาพแบบนี้หมดเลยนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอย ร้าว ไม่มีรอยขูดเลยนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ สภาพรถโครงสร้างเดิม body เดิมขนาดนี้นะคะ ใครเห็นใครก็ต้องอยากได้นะคะ ใครสนใจจริงๆ ก็ให้โทรหาน้องจ๊ะจ๋าเพราะว่าจะได้ทันนะคะ เวลาก่อนช่วงสงกรานต์นี้ที่ใครอยากได้รถก่อนกลับบ้านนะคะ จัดไฟแนนซ์ภายใน สาม วันรับรถได้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ กันชนท้ายนะคะ หรือว่าบันไดทางขึ้นก็คือของเดิมสภาพเดิมนะคะ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ แล้วก็ในส่วนของไฟไฟท้ายนะคะ ติดโครเมียมมาให้เหมือนไฟด้านหน้าเลยนะคะ เดิมไฟท้ายเดิมไม่ได้แตกนะคะ ไม่ได้แตกนะ เดี๋ยวขัดให้นะคะ พร้อมโลโก้โตโยต้าตัวนี้นะคะเป็น สองจุดห้า ตัว G นะคะ ซึ่งจะได้ในส่วนของตัวกล้องหลังนะคะ แล้วก็ที่เปิดโครเมียมดวงไฟตาที่ สาม ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นรถเกรด A นะคะ เป็นรถสภาพเกรด A จริงๆนะคะ ใครสนใจใครอยากได้คันนี้นะคะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนเลยนะนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะโลโก้ไม่ต้องตกใจนะคะคำว่า Prerunner หายไปไหนนะคะ ก็คือมันมีบ้างบางส่วนนะคะ ที่ติดมาก็จะเป็นของเก่าแล้วมันลอกนะคะ เราก็จะมีการขัดสี แล้วก็ถ้ามันลอกมันขาดเราก็จะลอกออกแล้วเราติดให้ใหม่นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวล ในส่วนของคัสซีนะคะ ตรงที่ ปั๊มเลขตัวถังนะคะ ลูกค้าสังเกตเห็นชัดเลยไม่มีรอยปั๊มใหม่ไม่มีรอยขูดนะคะ อันนี้คือของเดิมของแท้ที่ติดมากับตัวรถนะคะ แม้กระทั่งดอกยางตัวคัสซีอ่าดอกยางอะไหล่นะคะ ก็ยังไม่โดนถนนเลยนะ ดอกยางอะไหล่ยังไม่โดนถนนเลยนะคะ นี่คือเห็นชัดๆเลยนะคะ ได้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ กับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกับตัวรถคันนี้นะคะ ใครที่มาชมรถตัวจริงนะคะ สะดวกมาดูก็มาดูเลย น้องจ๊ะจ๋าอยู่บริษัทเพชรยนต์ทุกวันนะ ถนนเสรีไทย ซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของ สองจุดห้า ตัว G ภายในนะคะ คุมโทนสีดำทั้งหมดนะคะ รถภายนอกก็สีดำ ภายในก็คุมโทนสีดำนะคะ ดูสวยมากเลยนะคะ ไม่สกปรกง่ายนะ ข้อดีของสีดำนะคะ ปุ่มเซ็นทรัลล็อกอะไรต่างๆนะคะ ปุ่มล็อกกระจกใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะคะ แผงประตูยังอยู่สภาพใหม่สภาพสวยนะคะ รถไม่ช้ำนะคะ ที่ปรับไฟฟ้าปรับกระจกใช้งานได้ปกติ ส่วนพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้นะคะ คอนโซลตรงกลางด้านหน้านะคะ มีจอเนให้ด้วย เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว G นะคะ มีจอเนนะคะ มองแผนที่นะคะ หรือว่ามองกล้องถอยหลังได้เลยนะคะ ส่วนแอร์ตัวนี้ยังเป็นอนาล็อกอยู่เนาะ คอนโซลเกียร์นะคะ ให้เห็นเลยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่ชำรุด ไม่ทรุดโทรม นะคะ ยังใช้งานได้ปกติ ในส่วนของเบาะผ้านะคะ ก็เป็นของเดิมโรงงานเลยนะคะ เบาะตัวนี้เป็นของเดิมตั้งแต่มาจากโรงงาน แล้วสังเกตนะคะ นี่รถปี สองพันสิบสาม นะคะ ผ่านไป สิบ ปี ไมล์วิ่งแค่ ห้าหมื่น เฉลี่ยนะคะ วิ่งปีละ ไม่กี่โลเองนะคะ หนึ่งหมื่น สองหมื่นโลเองเท่านั้นเองนะคะ เบาะก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ยังนิ่มๆนะคะ นิ่มๆนะคะ สังเกตเลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่ได้ใช้งานหนัก เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรักษาดีนะคะ ซึ่งเป็นรถบ้านนะคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ประตูห้องผู้โดยสารด้านหลังสังเกตเบาะนะคะ ยังคงทรงสภาพเดิมนะคะ แทบจะไม่มีคนบรรทุกหรือว่าไม่ค่อยได้โดยสารเลยนะคะ เพราะว่าจากบุดูจากเบาะแล้วนะคะ ยัง แน่นๆนะคะ ยังไม่มีรอยชำรุดนะคะ นี่คือสภาพรถของเราที่คัดเข้ามานะคะ สภาพ headroom ก็ยังคงความเดิมนะคะ คงสวยสภาพเดิมแน่นอนนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ แล้วก็ถูกโฉลกนะคะ สวยรถสภาพไม่ช้ำนะคะ รับรองใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ใครสนใจรีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ นี่เสียงปิดประตูนะคะ แน่นๆหนุบๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ได้สีดำภายนอกภายในสีดำความสวยความเดิมนะคะ ได้ความคุ้มค่านะคะ แน่นอน รับรองไม่ผิดหวังนะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วสนใจรถรุ่นนี้นะคะ รีบโทรมาจองจัดไฟแนนซ์ด่วนเลยนะคะ ก่อนคันนี้จะขายไปนะคะ ก่อนจะขายไปนะคะ ลูกค้าให้รีบเลยนะคะ รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าโทรหาเงื่อนไขเรื่องเงื่อนไขจะจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดนะคะน้องจ๋ายินดีให้บริการ support ลูกค้าอย่างเต็มที่นะคะ ยินดีบริการด้วยใจเป็นกันเองนะคะ คนที่ อยู่ภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีดูแลให้ทุกเคสไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์ก็มีไฟแนนซ์ไปหาให้ถึงบ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ขนาด สองจุดห้า นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลวิ่งไป หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ เครื่องยนต์จะช้ำหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยสภาพเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ
ไปดูสภาพ
ขนาดเครื่อง สองจุดห้า นะคะ คานคานนะคะ ดูก่อนนะคะ นี่เลย คานของแท้ของเดิมนะคะ ตาปั๊ม number จากโรงงานยังอยู่ นะคะ ยึดอ่าคานยึดหม้อน้ำยังอยู่ครบ สีแต้ม mark ยังโรงงานยังอยู่เนี่ยค่ะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวายังอยู่ของเดิมหมดนะคะ ใครที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานแล้วเจอรถคันนี้ โอ้โห ชื่นชอบพอดีกำลังตามหาพอดีก็รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วน แล้วก็จัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีให้บริการนะคะ อันนี้ก็คุยเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์กับน้องจ๊ะจ๋าได้เลย เครื่องยนต์คันนี้นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง ไม่มีรอยตัดต่ออุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเนี่ยค่ะ สังเกตค่อนข้างจะใหม่ระกิบเลยนะคะ แสดงว่าคนที่เป็นเจ้าของเดิมนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ เขาบอกว่าใช้มือเดียว แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นรถบ้านนะคะ คันนี้ใคร กำลังตามหาและใครมองหาอยู่นะคะ เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋ารีวิวไว้วันนี้ นะคะ รีบโทรหาอย่าคิดนานนะคะ ถ้าช้าอาจจะไม่ทัน เพราะว่าของเราขายออนไลน์ทั่วประเทศ แล้วก็มีเซลล์ค่อนข้างเยอะนะคะ เซลล์ สี่สิบ ท่าน ส่วนคนไหนชื่นชอบแล้วก็ติดตามน้องจ๊ะจ๋าและเป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าตัวจริงนะคะ มาชมรถมาเจอจ๊ะจ๋าหน้างานได้นะคะ support ลูกค้าเต็มที่แน่นอนนะคะ ก็เห็นรายละเอียดภายนอกภายในกันไปแล้วนะคะ ถ้าพร้อมตัดสินใจก็โทรมานะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็จะให้กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ดูคลิปรีวิวเข้ามาใหม่ๆ เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าจะอัปเดตให้ดูทุกวันอยู่แล้วนะคะ ถ้าน้องจ๊ะจ๋าไม่ได้ยุ่งหรือว่าติดลูกค้านะคะ เหมือนวันนี้นะคะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า Toyota Vigo Champ นะคะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่แสนห้าคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ